ค่ะวันนี้นะคะจะมาสอน พับดอกไม้จากกระดาษย่นกันนะคะะอุปกรณ์ก็มีเป็นใบไม้ปลอม แบบนี้ นะคะหาซื้อได้ตามท้องตลาด ก็กาวสองหน้า ได้ เทปใส ฟอลเทปไว้พันก้านนะ แล้วก็ กระดาษแก้ว หรือกระดาษอะไรเนี่ยแหละ ที่มันมีลายแบบนี้นะคะ ตัดนะคะความยาว สิบห้าเซนติเมตร นะคะกว้างกว้างสิบห้ายาวสิบห้าเซนติเมตรแบบนี้ หนึ่งแผ่น แล้วก็ ลวดแบบนี้ ไม้เสียบลูกชิ้น นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษย่น กระดาษย่นเราจะตัดเป็นสามไซส์ ก็จะเป็นอันนี้ความยาวนะคะแปดเซนติเมตร กว้างสามเซนตรงนี้ ตัดไว้ได้หลายใบก็ได้แล้วแต่ อันนี้ ความยาวแปดเซนติเมตรกว้างสี่เซนติเมตร อันนี้ ยาวแปดเหมือนกันแต่อันนี้กว้างห้า อ่าอันนี้กว้างสามอันนี้กว้างสี่อันนี้กว้างห้าความยาวแปดเซนเท่ากัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่ะอ่ะลืมกรรไกรอีกอันหนึ่ง <laughs> แล้วก็หยิบนะคะอันที่กว้าง สามเซนติเมตรขึ้นมา ให้เท่ากัน สักประมาณ สามสี่ ชิ้นนะคะอันนี้ ตัด ยาวยาวขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็โค้ง โค้งมา นิดหน่อยก็จะได้แบบนี้ อันนี้ ทำเหมือนกันเลย แล้วก็ตัดโค้ง อันนี้เหมือนกัน ถ้าเยอะไปไม่ดี อันนี้ ตัดขึ้นไปแล้วก็โค้ง แบบนี้ ไม่ต้องแบบเออให้มันตรงกันทุกเส้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะไม่ฟีขนาดนั้น ตัดให้แค่เป็น มุมโค้ง นะ แบบนี้ เสร็จ อ่ะนี่ นะคะเราจะมาเริ่มทำกันเลย เรามาดึง นี่นะคะ ดึงโค้งแบบนี้ ให้มันเขาเรียกว่าอะไร มันมีโค้งๆนิดหน่อย แบบนี้ ทุกอัน ทำพร้อมกันก็ได้แบบนี้ อ่าค่อยๆดึงมันออกมา มันจะแบบดูตุมๆหน่อยนะคะ อันนี้อันแรกก็ทำเบาๆหน่อยอ่า ไม่ต้องไม่ต้องดึงมาก นี่ก็โค้งมาเหมือนกัน อ่ะ นี่ ขาเขาเรียกว่า ข้างบนทำให้มันแบบ แหงนิดนึง อ่าแบบนี้ ทำทุกอัน ไองอตัวงอมันจะหันไปข้างหลังใช่ไหม ไอตัวโป่งๆก็จะอยู่ข้างหลังเหมือนกัน แล้วส่วนอันนี้นะคะ ทำเหมือนกัน ทำสองฝั่ง นี่ทำสองฝั่ง บิดสองฝั่งแบบนี้ หันมาข้างหน้าแล้วก็ดึงโค้ง ก็จะได้แบบนี้ เออ ทำทุกอัน นะคะ นี้ สองฝั่ง ตัวนี้จะทำตรงกลางอันเดียวใช่ไหมอันนี้จะทำสองฝั่ง แล้วก็บิดมาข้างหน้า แล้วก็ดึง นี่ หมุนเข้ากับไม้เสียบลูกชิ้นเลย หันหน้ามาแล้วก็ดึงโค้ง ม้วนเหมือนกัน ทำแบบนี้นะคะ ทุก ค่ะต่อไปนะคะ เราจะเริ่มมาทำตัวดอก โดยที่เราเอาอันที่กลีบที่เล็กที่สุดเนี่ย แปะตรงนี้ด้วยกาวสองหน้า แบบนี้ ตัดแล้วก็แปะลงไป แบบนี้ แกะออก เอาปลายแหลมเข้านะคะ แล้วก็พัน พันเข้ามาแบบนี้ อันนี้เป็นอันแรกนะคะ ส่วนอันต่อไปเราจะใช้เป็นด้าย อ่ะเราพันไปก่อนเลย อยู่ไหม เอาไหม สักสองรอบ ผูกมา แบบนี้นะคะ โค้ง หมุนมันอย่างนี้ แล้วครอบไป นี่ มันก็จะแน่น อ่ะเราตัดไอ้ตรงที่ ยืดยืดออกมานะ ต่อไปนะคะเรา อันที่สอง วางแบบนี้ ก็ค่อยๆม้วนมัน อ้อมลงไป จัดกลีบมันหน่อย ม้วน แบบนี้ ได้กลีบที่สอง กลีบที่สาม นี่ พัน อ้อมมาเรื่อยๆ ม้วน แบบนี้ อ่ะแล้วก็อีกกลีบหนึ่ง แบบนี้ อ่า หมดแล้ว แล้วเราก็ พันอีกรอบหนึ่ง โค้ง ผูกมันหน่อยให้มันแน่นๆนะคะ บีบโค้งแล้วครอบ นี่ อันต่อไปนะกลีบที่สอง จัดมันอีกทีหนึ่ง อ่ะอันนี้มันสั้นไปนิดนึงสาวตัดสั้นไปนิดนึงก็ทำให้มันสูงเท่ากับไส้ของมัน ม้วน นี้ อันต่อไป ม้วนต่อเลย กลีบต่อไป ถ้ากลัวไม่แน่นครอบมันอีก เพื่อที่จะรัดมัน แบบนี้ นะคะ อ่ะอีกสองกลีบ วางแล้วก็พัน กลีบหนึ่ง อ่าใกล้แล้ว ชุบ แบบนี้ นะคะต่อไป ไซส์ที่สาม หยิบขึ้นมาเลย พัน อันต่อไป วาง พัน ครอบไว้ให้มันแน่น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจในขนาดกลีบของมันเนาะ อ่ะ เมื่อทำหมดแล้วนะคะ กลีบข้างนอกก็ประมาณ สิบ กลีบได้นะคะ แล้วก็จบด้วยการครอบเพื่อรัด เส้นด้าย ให้แน่น นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพัน ฟอลเทป กันนะคะ แปะมาถึงนี่เลยนะคะ สูงเลย ให้ปิดเส้นด้ายของเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆเฉียง ลงมา อ่ะ พอมาถึงประมาณโคนนี้แหละ ติด ใบได้แหละ ก็หมุน เฉียงเฉียงลงมา เฉียงลงมาเรื่อยๆหน่อยนะคะ ช่วงที่เราหมุนนะคะ เราก็ดึงฟอลเทปไปด้วย ให้มันแบบไม่ย่นมาก จนสุด ก้านเลยนะคะ นี่ หมุนไปเรื่อยๆ ตัด หมุนให้สุด นี้ งอออกมา ก็จะได้เป็นกุหลาบ ตรงนี้ก็จัดให้มันโป่งๆหน่อย เนาะ ทำให้มันโป่งๆ แบบนี้เสร็จ เราจะทำให้มันแบบ เลิศกว่านี้ ตัวนี้เลย ที่ไม่ตัดไว้ นะคะ เอาดอกไม้เข้าไป มีช่อ วางเป็นแนวแบบนี้ ก็หมุน ให้มันคุมดอกไม้ของเรา นี่นะคะ ก็เอาสกอตเทปแปะตรงนี้แล้วก็ข้างล่าง แบบนี้ แปะข้างๆก่อน ตรงนี้ก็ให้มันปิด นะคะ ข้างบนก็พอดีดอกไม้เรา นี่ ก็ แปะ นี่ข้างล่างยังไม่แน่นตรงนี้ เอาสกอตเทปพันเลย ให้มันติดกับกิ่งนะคะ แบบนี้ อ่า มันก็จะดูแบบเก๋ไก๋ขึ้นมานิดนึงยังยังไม่พอ เราก็ต้อง มี โบด้วยนะคะ ลืมแนะนำโบไปอีกอันหนึ่ง อันนี้โบแบบนี้ อ่ะ วิธีการทำโบง่ายๆเลย โค้งแบบนี้ ปาดมาข้างหน้าแบบนี้ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็เอาลวดของเราเนี่ย วาง พัน อ่ะ จับเข้ามาอย่างนี้ ก็งอเข้า ผ่านหมุน ให้เหลือความยาวเท่ากัน ส่วนโบข้างหน้านี้ตัดฝั่งนี้ออกให้เท่ากับ ฝั่งนี้นะคะ ก็ ติดไว้ที่ดอกไม้เรา หมุน ก็จะได้แล้วแบบนี้ เก๋ๆนะคะ แล้วก็ทำเองด้วยนะคะอ่ะลองหัดทำกันดูเป็นกระดาษย่นสีอะไรก็ได้ ลองดูนะคะ